มาอีกแล้วครับมาอีกแล้วคันนี้ Toyota Wish นะครับ มาเจอหนึ่งงานหนึ่งเคสนะครับ กับงาน ซ่อมเกียร์ออโต้นะคันนี้มาด้วยการ ใส่เกียร์เดินหน้าได้ปกตินะครับแต่ว่าใส่ถอยหลังไม่ยอมไปนะครับ ต้องใช้กดคันเร่งนะช่วยนะถึงจะยอมถอยหลังนะคันนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าคันนี้ยกลงมาแล้วสาเหตุที่เกิดจากอาการดังกล่าวนะเป็นที่อะไรนะครับ เดี๋ยวคันนี้นะเดี๋ยวเราจะให้ทีมงานยกลงมานะครับ
พอไม่ได้เนี่ย
หลุดแล้วนะครับหลุดแล้วนะระวังสายไฟนะครับสายไฟถอดออกหมดแล้วนะ
ติด
ปลดลงมาเลย เดี๋ยวเราจะดึงลูกท้อออกมาให้ดูสภาพด้านในนะครับ ดึงมาเลย ปั๊บ โอ้ดูน้ำมันเกียร์ครับ ที่หยดลงมาเห็นไหมฮะ โอ้โหเป็นขี้เลนเลยนะครับ โอ้ดำปีเลยนะ เดี๋ยวเราจะรื้อดูข้างในกันนะครับ โอ้เป็นขี้เลนเลย โอเค มาเลี้ยวครับมาเลี้ยว เดี๋ยวเราจะเปิดเกียร์ดูกันนะครับ
สี่ใบสาม
เปิดออกมาเห็นด้านในนะครับ ข้างในขาวโบ๊ะเลยนะ เดี๋ยวเรายกเฟืองท้ายออกก่อนนะครับ บัว เห็นน้ำมันด้านในนะสกปรกนะครับ
ลืมบอกไฟฟ้าบอกร่วมมีทำงานวะ โอ้ลมมาแห้งหาลมเต็มกัน ปั๊มน้ำมัน
ปั๊มน้ำมัน
ปั๊มโอ้ปั๊มปตท ทำไมไม่เป็นแบบนี้นะ
โอ้ยเป็นรอยแล้ว เนี่ยหลังจากที่เราเปิดปั๊มออกมานะ จะเห็นว่าเป็นรอยนะครับ เป็นรอยเสียดสีนะ อันนี้หม้อเกียร์นะครับ เดี๋ยวยก หม้อคลัตช์ออกมาดูดิ ยกมาเลย
ดูข้างในดิครับ
เดี๋ยวแกะดูผ้าด้านในกันนะครับ
โอ้หม้อเบิ่มเลย แสดงว่าหม้อใหญ่
หม้ อใหญ่นะ
หม้ออะไรวะ หม้อแกง
หมดยัง
หม้ออะไรล่ะ หม้อเกียร์นะครับ
แกงออกมาแล้ว
กิ๊บล็อกใช่ไหม
เอาไงฮะ
ผมอยากแกงออกมาแล้ว
อ๋อ
มาดูด้านในกัน
โอ้ ทำ
โอ้โห
โอ้ลื่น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 เดี๋ยว แจมลมแจมลมให้ดูด้วยกัน
สงสัย สงสัยมือสั่นครับ
ยังไม่ถึงเวลานะครับผม เดี๋ยวเป็นรอยไหม้ไหมมีปัญหาไหมอันนี้มีรอยไหม้เนี่ย มีแน่นอนเนาะ
อันนี้ไม่
มันรื่นมันรื่น
นี่ไม่ ไม่
ถ้าคัดเนี่ยรู้สึกว่าจะร่อนนะ
ร่อนนะ
ถ้าคัดร่อนนะ เปลี่ยนเกียร์การเปลี่ยนเกียร์อะไรจะมีวืดหน่อยนึงนะ
คันนี้วืดแน่นอน คันนี้เรา ออกไปทดสอบกับลูกค้านี่เกียร์ถอยหลังไม่ถอยด้วยนะ แล้วก็มีอาการเกียร์วืดเกียร์กระตุกนะครับ มาหมด ชัดเจนนะครับ ยกขึ้นมา อาการหนัก เดี๋ยวเราจะหาเกียร์ลูกสวยๆในอู่เรานะเดี๋ยวมาประกอบ ใหม่ดีกว่านะฮะลูกนี้คง เกินเยียวยาแล้วฮะ เอาต่อไปเราก็จะเปิดแท้ง น้ำมันนะออกมาดูนะครับ แท้งเกียร์นะครับ เสียงเพราะครับเสียงเพราะแล้ว ออกด้วยงัดด้วย งัดด้วยได้ไหม งัดด้วย โอ้โห ดูน้ำมันนะครับ ชวาบ เกินเยียวยา ดูอ่างเกียร์ครับ นี่ขี้เหล็กนี่ คราบโคลนนะ เต็มเต็ม เต็มเต็ม เดี๋ยวยิงแทงเกียร์มาดูครับ ไม่มีอะไรหวือหวา
เล็ก
เศษเหล็กทั้งนั้นเลย เพราะเกียร์ลูกนี้นะเราต้องใช้สมองเกียร์ลูกเดิมนะครับ เดี๋ยวเราจะถอดสมองเกียร์มาล้างทำความสะอาดนะครับ เราถอดปลั๊กโซลินอยด์ ออกนะครับ งั้นเดี๋ยวสำหรับ FC นะที่โทรมาสอบถามเรื่อง การ overhaul เกียร์นะถามว่าเราทำได้ไหมนะเราทำได้ทุกรุ่นนะครับ มาได้เลยนะกับเกียร์ออโต้นะ ซ่อม overhaul ใหม่นะครับกับการแก้ปัญหาเกียร์ฮะ เคสอย่างเงี้ยต้องเข้ามาจับโค้ดก่อนนะครับหน้างานนะเราถึงจะรู้นะครับ เดี๋ยวเราจะยกสมองเกียร์ตัวเดิมออกมานะครับ
ไม่ได้สูบไม่ได้อะไร
เอา ดึงมาหลังจากคลายน็อตหมดแล้วนะครับนี่เหลืออีกตัวหนึ่ง เหลืออีกตัวหนึ่ง โอเค นี่เป็นสมองเกียร์นะครับ
ลงมา
ตอนนี้มันเกินเยียวยาแล้วนะ เกินเยียวยา ปืนตัวนี้ สำคัญ เก็บไว้ก่อนตัวนี้สำคัญ ใช่ โอเค เดี๋ยวเรามาดูวิธีการประกอบกันนะหลังจาก สั่งอะไรมาใหม่นะ อ้าวครับก่อนที่เราจะประกอบเกียร์กันนะฮะเรามาดูว่าสาเหตุที่คันนี้มีปัญหานะครับ เรามาดูสาเหตุกันนะฮะที่คันนี้ใส่เกียร์เดินหน้าแล้วรอสักพักถึงออกตัวนะครับ แล้วก็ใส่เกียร์ถอยหลังไม่ไปนะฮะคือสาเหตุที่เจอนะครับก็คือ ตัวนี้นะฮะตัวนี้เป็นปั๊ม น้ำมันเป็นปั๊มน้ำมันเกียร์ออโต้นะที่ต่อกับ ลูก torque นะฮะ สังเกตนะตัวนี้จะเป็นรอยนะครับ เห็นไหม เป็นรอยนะ พูดง่ายๆถ้าเราเจอเศษเหล็ก หรือว่าเศษเสียดสี ตัวนี้คือเสียแล้วใช้ไม่ได้นะฮะตัวนี้คือปั๊ม ที่เสียนะเราเจอสาเหตุของเขาแล้วนะฮะสำหรับเกียร์ลูกนี้นะฮะ ไปดูอะไรชิ้นใหม่ ที่เราจะนำมาใส่หรือประกอบเข้าไปนะครับ สภาพสวยกริบนะ นี่ไม่มีรอยนะครับ นี่ ตัวนี้จะอยู่ต่อกับลูกคอกนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะไปประกอบกันนะครับ ส่วนเสื้อเกียร์กับ หม้อเกียร์ นี่เป็นตัวเดิมเขาใช้ไม่ได้นะครับ นี่เป็น ชุดผ้าคลัตช์เกียร์นะเป็นชุดใหม่ นี่เรานำมาแช่ น้ำมันไว้นะ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะประกอบ หม้อเกียร์เข้าไปก่อนนะครับ ชุดผ้าคลัตช์นะฮะที่ เรานำมาก็ได้แช่น้ำมันไว้ทั้งคืนนะครับ ดูชัดหน่อยเดี๋ยวยกหน่อยทีมงานยกหน่อยยกขึ้น โอเค ลงไปแล้วนะครับ ลงไปแล้วนะครับ นี่นะต่อไป
นี่ลูกปืนมีอย่างว่าไงบ่มีอย่างเนาะ
เรียบร้อยนะครับ ตัดลวดออกด้วย โอ้ โดนมือดังโอ้เลยเมื่อกี้ ตั้งเฟืองครับตั้งเฟือง ล็อกด้วยนะฮะ ตั้งเสร็จแล้วต้องล็อกด้วยนะครับ
งานครึ่งรอบ
ยังไม่ได้นะครับ อีกนิดนึงนะตัวนี้สูงกว่านะตัวนี้ต่ำกว่านะ
หมุนด้วย
ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆ ตอนนี้เขาเรียกอะไรครับ เอา
สลักล็อกเกียร์พี
ช่างเงียบครับช่างเงียบ <laughs> สลักล็อกเกียร์พีนะครับผม ส่วนตัวที่ เรา ตอกเพื่อหาตำแหน่งเฟืองนะครับให้มันเสมอกันหรือ balance กันนะครับ ได้แล้วนะฮะ แต้มสีไปด้วยนะครับ นี่นะ เราจัดวางจัดเรียงเรียบร้อยแล้วนะสำหรับชุดผ้าคลัตช์นะครับ ทดสอบ
เวลารถใส่เกียร์พีปุ๊บมันจะดังแบบนี้แก๊ก
สังเกตนะครับเวลารถใส่เกียร์พีมันจะดังกับ
ว่าง เกียร์พี ลดเลื่อนหน่อย
ปั๊บโอเค เช็คก่อนนะครับว่ามีอะไรเสียหายไหมนะครับก่อนที่จะประกอบเข้าไปนะฮะ นี่ครับ หม้อใหญ่ ของเกียร์นะครับ อันสุดท้ายครับอันสุดท้าย โอเค
ปั๊มมา
อันนี้เป็นปั๊มน้ำมันนะครับเดี๋ยวเราจะ ทดสอบก่อนที่จะใส่เข้าไปนะครับ การทดสอบนะเราใช้ลมเป่านะสังเกตนะครับ นี่ฮะดังปั๊บปั๊บเลยนะ แสดงว่าใช้ได้นะครับผม ดีๆหน่อย โอเค อ้าวก่อนจะใส่เข้าไปก็ชโลมน้ำมันก่อนนะครับ
มันมีจุดลายบอกนะ
นี่
ไอ้ตรงกับท่อนี้นะ
เอาก่อนใส่เข้าไปเห็นไหม
นี่มีท่อ
มีรูน้ำมันเห็นไหมครับ จะเข้ากับท่อน้ำมันตรงนี้นะตรงไหนเดี๋ยวซูมเข้าไปดูใกล้ๆนะครับแป๊บนึงครับ ทีมงานเอามือก่อน นี่ จะมีรูน้ำมันตรงนี้นะ นี่นะครับเขาจะออกมาตรงนี้นะเป็นรูท่อน้ำมันนะครับหาตำแหน่งเจอแล้วนะครับเราก็จะจัดวางลงไปนะครับ นี่ บวบ เห็นไหมครับ จะมีบ่าปิ้นล็อกอยู่นะเวลาเรากดลงไปนะครับตรงนี้จะเป็นปิ้นล็อกเข้าไปนะ แสดงว่าเข้าแล้วต่อไปก็จะนำปิ้นล็อกใช่ไหมครับมาใส่
ครับ
โอเค หนีบมือครับหนีบมือครับ
แล้วก็หน่อย
ต่อไปก็ไปห้องแบนงัดลงไปเลย ป้าบ ฟังเสียงนะครับ นั่นแน่ เข้าแล้วนะ ต่อไปนะ จะใส่ นะตัวนี้นะมันจะมีสองด้านนะลองใส่แบบใส่ไม่เข้าดูสิ เป็นยังไง ไม่ได้นะใส่อย่างนี้เข้าไปไม่ได้นะครับลองใส่ถูกวิธี ถูกด้านนะฮะนี่เอาเข้าของมันเลยปุ๊บ โอเค
ชุดปอกเลื่อน
ชุดปอกเลื่อนเฟืองประกบนะครับ จวด
มันจะมีไอ้พลาสติกรองนะ
อ้าวมีพลาสติกรองอีกนะฮะ
รอง หม้อมันจะยื่นมาปุ๊บพลาสติกมันจะมารับตัวนี้
นั่นนะ ประมาณนี้นะครับ
เอาชุดปอกเลื่อน
ครับ
ใส่ปุ๊บ เข้า
กดลงไป
ถ้าใส่ไม่เข้าปุ๊บ
จะเป็นอย่างนี้
นี่
นี่ไม่เข้านะครับ
หาตรงตำแหน่งหาให้ตรงตำแหน่ง
เอาให้เข้าสิ หาตำ ตรงแล้วกดโอเค เข้าแล้วนะครับ
ถ้าคัด หม้อชุดหม้อตัวนี้มันมียางซับตอนนี้เขาเรียกว่ายางซับ มันจะมีบอกนะครับ ใส่ยังไง มันมีจุดบอก แต่เราใส่ให้มันเข้าปุ๊บนี่เรียกหม้อซับ ถ้าใส่ไม่เข้ามันตัวนี้มันจะดีดออก เดี๋ยว
ใส่ให้ตรงตำแหน่งมัน
ตรง
อันนี้ได้แล้วนะครับ ประกบลงไปแล้วนะครับ ต่อไป จะประกอบชุด
ใส่ผ้าพัด
ผ้าคลัตช์
คลิปล็อกก็ใช่ให้
ต่อไปก็กินล็อก
เอาจิ้มก็
เข้าแล้วนะครับ เรียบร้อย ต่อไปหม้อหลังนะครับ
พอเอา
อย่าลืมท่อทางเดินน้ำมันนะครับ ก่อนประกบฝาหลังนะเช็ดด้วยน้ำมันเบนซินนะครับ ส่วนในตัว วาล์วบอดี้นะเราได้ทำการล้างใหม่หมดแล้วนะฮะ แล้วก็ฝาหลัง นะล้างทำความสะอาดเตรียมประกอบนะครับ ประมาณนี้ครับผม ฝาหลังทากาวเรียบร้อย เตรียมประกบเข้าไปครับผม โอ้ย หาตำแหน่งครับหาตำแหน่ง
นี่คือสั่นปะ
ยังไม่ถึงเวลาครับผม เวลาคือ6 โมงเย็นนะตอนนี้ ลงแล้วนะครับ ตามด้วยน็อตตามด้วยน็อต เสื้อตัวนี้นะเรา นำมาใหม่นะก่อนจะใส่เข้าไปแล้วก็ต้องใส่สายไฟเข้าไปก่อนนะครับชุด เดินวาล์วบอดี้ตัวนี้นะฮะ จะมีสายไฟ solenoid นะครับแล้วก็ลูกสูบ นะ ใส่ให้หมด
ที่บอก
เอา
มันอยู่สี
เหลือตัวหนึ่งนะตัวนี้จะมีลูกปืนแล้วก็สปริงนะอย่าลืมนะครับ
อัดหูมันก็ดีมั้ย อยู่ตัวอันนี้
หาตำแหน่งให้ตรงก่อนนะครับ
เอาไอ้ ปัก
ไปเลย
บอเอียงออก เอานอนไหม
น็อตมีสั้นยาวไม่เท่ากันนะต้องหาตำแหน่งของมันนะครับ ประคองไว้ก่อนนะครับ เข้าไหมเข้าไหม
ตั้งกับมือสั่น
ของดีต้องฟิตหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราไล่ยิงน็อตให้แน่นนะครับให้หมดนะทุกตัวนะครับ
เปิดน้ำมันตีมัน
เอา ยึดน็อตเสร็จแล้วนะครับ หามาอีกตัวหนึ่ง เบอร์ 10
เอ้ย
เบอร์ 10 หนึ่งตัว
อัพ หนึ่งตัว
เช็คความเรียบร้อยก่อนนะปลั๊ก เสียบทุกจุดนะครับคือน้อยแน่นทุกตัวนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะวางเฟืองท้ายนะครับ มีตำแหน่งไหมเฟืองท้าย
ไม่มี
ไม่มี วางลงได้เลยนะครับ หม้อเกียร์เดินหน้านะครับ หม้อเดินหน้า สวมลงไป ตัวนี้นะครับชุดปั๊มตัวที่มีปัญหานะที่เราสั่งอะไรใหม่มาเปลี่ยนนะครับ กบลงไป
ตุ๊กตามุก
เช็คความเรียบร้อยนะก่อนประกบลงไปนะครับ
ทำไมมันลงอ่ะ
ของมันมีล็อกมันก็ต้องลงดีครับผม โอเค ใส่น็อตเข้าไปเลย
ร้านใดคือเรา
เดี๋ยวต่อไปก็ประกบ ฝา ดูตำแหน่งครับดูตำแหน่งให้ดีๆแล้วก็ ใส่น็อตนะครับ ฟอน โอเค ได้เรื่อง กองเปลี่ยนใหม่ทุกครั้งนะครับ เพราะคันนี้มีเศษเหล็กนะน้ำมันเกียร์นี่ออกมาเบื้องต้นนะดำ ดำมากนะครับ เกิดจากการเสียดสีนะฮะ ชุดประคัดร่อนไหม้หมดเลยนะครับแล้วก็ปั๊มน้ำมันมีปัญหานะครับ มาดูแผงอ่างมันจะมีตำแหน่งของแม่เหล็กนะวาง ตรงไหนก็ได้นะ แม่เหล็กตัวนี้จะเป็นเหล็กดูดชิ้นส่วน เศษเหล็กต่างๆนะที่หลุดออกมาในห้องเกียร์นะครับ ก็วางลงไปนะครับต่อไปก็ ทากาวเสร็จเรียบร้อยพร้อมประกบนะครับ เตรียมน็อตให้พร้อมนะครับหาตำแหน่งให้เจอแล้วก็วางลงไปนะครับ หลังจากขันน็อตเสร็จนะเราจะยกเกียร์ขึ้นเลยนะแล้วทำการ ประกอบ ในรถยนต์นะครับ หลังจากนั้นเราจะมาวิ่งทดสอบกันนะครับว่าเกียร์ลูกนี้นะ กับอาการที่มาใส่เกียร์ถอยหลังไม่ไปนะเดินหน้าก็ต้องรอนะกว่าจะไปก็นานเลยนะครับ คันนี้เราทำการยกเกียร์ขึ้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ ทดสอบเกียร์เดินหน้าถอยหลังแล้วนะแต่ยังไม่เห็นภาพนะครับเดี๋ยวเราให้ทีมงานเรานะครับ ใส่เกียร์ดู ถอยหลังนะครับ เดินหน้า โอเค นี่นะใช้ได้นะครับผม คันนี้นะ เราได้ออกวิ่งทดสอบแล้วนะเกียร์เปลี่ยน smooth มากนะครับ นิ่ม ไม่มีกระโดดตึงตั้งนะก่อนหน้านี้ที่มาคือมีการ ขับไปนะเกียร์วืดนะครับในการเกียร์วืดแล้วก็ ใช้เกียร์ถอยหลังนี่แทบ ไม่ไปเลยนะครับ ทีนี้อ่ะให้ทีมงาน ลอง นี่นะ ถอยหลังนะครับ เดินหน้า ไม่ต้องแตะคันเร่งเลยนะ ปล่อยเบรกนี่ ใช้ได้เลยนะครับ เรียบร้อยแล้วคันนี้พร้อมส่งงานนะครับผม ครับสำหรับท่านใดที่ชอบคลิปนะที่เราทำออกมา ได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับก็อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์นะกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆที่เราทำออกมานะครับวันนี้กล่าวคำว่า สวัสดีครับผม จะจบงบไม่บานปลายที่อู่แง้เจริญการช่างนะครับ
One, two, three, come on!
Come on, come on.